สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีประคองบุญสร้างนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวนท่าแคงทางโรงเรียนนะครับได้ริเริ่มโครงการวิถีเศรษฐกิจพอเพียง และก็ อีซี่มันนี่ นะครับ มาสนับสนุนในโครงการวิถีเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนและก็คณะครูในโรงเรียนเนี่ยครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีการเปิดก็คือจับปากของก้อนเชื้อเห็ดไว้แล้วหมุน พอหมุนออกเสร็จเรียบร้อยแล้วให้บิด บิดเสร็จออกเรียบร้อยแล้วถ้ามันมีขุยเนี่ยตามมาให้เอาด้ามช้อน เขี่ยออกแต่ถ้าไม่มีไม่ต้องเขี่ยนะครับต่อไปรดน้ำ ลดไม่ให้น้ำเข้าก้อนเชื้อเห็ดนะประการสำคัญอย่าให้น้ำเข้าก้อนเชื้อเห็ดไม่งั้นมันจะเน่าก้อนเชื้อเห็ดเนี่ยมันจะอยู่ ห้าถึงหก เดือน ถ้าไม่เน่า เนี่ยวันเนี้ยลงไว้พันก้อนเนี่ยขายได้ประมาณ สามหมื่น ถ้าเธอเก็บไปห้าเดือนถึงหกเดือนเนี่ยจะได้ประมาณ สามหมื่น เธอจะได้กำไรประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ไปพอเอามาแช่ไว้อย่างนี้รู้ไหม มันมาครับ เออเฮ้ยรู้นี่หว่า อ้าวเธอไปหัวสะพานโน่น
วันนี้พวกหนูจะมานำเสนอการปลูกพืชสวนครัวค่ะ เริ่มต้นด้วยการเตรียมพื้นที่ เตรียมดิน แล้วโรยเมล็ดพันธุ์รดน้ำให้ชุ่มชื้นค่ะ แก้วมังกรมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอิสราเอล มีสามสายพันธุ์ หนึ่ง เปลือกสีแดงข้างในสีขาว สอง เปลือกสีแดงข้างในสีแดง สาม เปลือกสีเหลืองข้างในสีเหลืองค่ะ
แล้วอันนี้หนูเคยเอาไปทำที่บ้านไหม
เคยครับ
เคยเนาะ อันนี้อ่าเอาไปฝากคุณแม่ที่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้หนูปลูกทั้งหมดกี่ต้นคะ
สามสิบสองต้นค่ะ
สามสิบสองต้นแล้วหนูดูแลกันยังไงคะอันนี้รดน้ำสองสามวันต่อครั้ง
ก็รดน้ำ
อืมแล้วหนูก็แบ่งเวรกันมารดน้ำใช่ไหม ใช่
ค่ะ
การเก็บยอดชะอม ควรใช้มีดหรือกรรไกรในการตัดยอด และการเก็บยอดชะอม ควรรอให้ต้นชะอมสูงถึง สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร หรือมีก้าน สามถึงห้า ก้าน
รับผลผลิตจากมันเบอร์รี่นะคะ เราจะนำไปรับประทานผลสด และนำไปแปรรูปทำเป็นน้ำมันเบอร์รี่ออกจำหน่ายค่ะ เมื่อเราได้กำไรจากน้ำมันเบอร์รี่เราก็จะปันผลให้กับเพื่อนๆชั้นป หก และคืนทุนให้กับโรงเรียนค่ะ สุดท้ายนี้เราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนโครงการศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โรงรับจำนำ อีซี่มันนี่ ค่ะ
บ๊ายบาย